できないし。ネク貸して。ネク貸して。ネクやめて。ネクやめて。
ごめんね。
ネクやめてよ。
ももこす。
ネク意地悪するんだから。ネクだから。
ขยับไปที่จังหวัดอุทัยธานีมองข้างๆพี่กิ้งนี่เหลืองๆนี่คือรถคันที่โดนชนฮะ
โอ้โฮ
จะเรียกว่าโดนชนเรียกว่าไปชนดีกว่า
อุ๊ย เออ
เหตุการณ์นี้อุทัยธานีเป็นเหตุการณ์สลดใจรถเล็กคันนี้รถเล็ก
ค่ะ
ไปชนกับรถใหญ่รถใหญ่ขนาดไหน รถบรรทุกอ้อย
โอ
แม้จะไม่มีอ้อยแต่เหล็กนะทั้งคันฮะชนสนั่นหวั่นไหวแรงขนาดไหนมาสี่ตายทันทีสาม
้ ค่ะ
บูบี้ยูยี่จำสัญชาติรถไม่ได้เลยแต่พอพยายามตรวจสอบแล้วเป็น เอ็ม จี นะยี่ห้อไม่เกี่ยวเป็นเก๋งเหลืองเคราะห์ร้ายยี่ห้อ เอ็ม จี ตายคาที่ในรถคันนี้สองรายไปตายโรงพยาบาลอีกหนึ่งศพฮะก็เท่ากับสามศพแล้วอีกคนหนึ่งที่รอดใช่ว่าจะปลอดภัยอาการสาหัสแล้วไปดูใกล้ๆสองรายที่ตายก่อนเลยคาดเข็มขัดนิรภัยนะ
อืม
ยังตายคาเข็มขัดนิรภัยเอาไม่อยู่เพราะว่าข้างหน้ามันบู้มันบี้มันขยี้เข้ามาถึงข้างในคอนโซลอะ
ค่ะ
รุนแรงแสดงว่าชนรุนแรงมากตายคาที่สองรายคือคุณวัชรินทร์ผู้หญิงเหรอใช่เป็นคนขับและข้างๆคือคุณสาธิตนี่เป็นคนนั่งณรงค์ฤทธิ์ไปเสียชีวิตโรงพยาบาลสุภาพรอาการสาหัสนะครับเท่ากับว่ามาสี่ตายสามครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ้านรุ่งอรุณหมู่แปดตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีเก๋งคันนี้หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงสองแปดห้ามุกดาหารตามรายงานคือเขาขับมาอยู่ดีๆไม่รู้ท่าไหนมันเป็นถนนแค่สองเลนไง
อืม
ขับเลนตัวเองแล้วอยู่ดีๆปรีกินไปกินเลนรถบรรทุกอ้อยมาอ้อยไม่มีแล้วเห็นไหม
ค่ะ
รถบรรทุกอ้อยรถบรรทุกอ้อยเขาตกใจเขาก็พยายามหักหลบแต่หักหลบก็ยังพบความสยองเพราะมาเร็วตัดสินใจไม่ทันอยู่แล้วคนที่เขาจะโดนปรีเข้ามาชนเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าชนสนั่นหวั่นไหวเรื่องนี้แรงขนาดไหนฮะแรงขนาดรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ค่ะ
อุทัยเหรอนี่ไง
โอ้ มาเองเลย
มาทั้งบ้านเลย
โอ
ท่านชาดาไทยเศรษฐ์อดีตมทสองท่านซาบิดาไทยเศรษฐ์มทสอง
้ อัน อัน
มทสาม
อันนี้คือใกล้บ้านเหรอ?
ไม่ใช่ใกล้แต่เป็นจังหวัดของท่านท่านก็วิ่งมาหาเลยคุณเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์ก็เป็นสสในพื้นที่อุทัยธานีก็มาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยส่วนโกมินเสื้อน้ำเงินโกมินคนขับรถบรรทุกอ้อยยืนยันว่าคันเคราะห์ร้ายเขาเป็นฝ่ายปรีเข้ามาหานะพยายามเต็มที่แล้วหักหลบแต่ยังไม่สามารถจะหักหลบได้ก็เลยชนสนั่นหวั่นไหวฟังจากโกมินคนขับรถอ้อย
อุทัยธานี ค่ะ
ผมหลบเขา เขาหักมาหาเราแล้วทีนี้ถ้าผมไม่หักเนี่ยมันจะโดนหน้าผมเต็มๆเลยอะผมเลยหักขวาไปหน่อย มันพวกมันหักไม่ลง
เขาหลุดโค้งมางั้นเลย
ท่านนายกอุ๊งอิ๊งท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจฟังทางนี้ เอาทำไมต้องฟังทางนี้เหตุการณ์นี้ท่านชาดาสอนมวยรัฐบาล
ค่ะ ฮะ
ท่านชาดาอยู่ร่วมรัฐบาลไม่ใช่เหรอใช่สิและเป็นพรรคใหญ่ของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยท่านชาดาอดีตมทสองสอนมวยรัฐบาลอุบัติเหตุอุบัติภัยเหตุร้ายเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลวางแผนวันหยุดผิดพลาด
อืม
อุ๊ย
วางไม่ดีวางเป็นฟันหลอฟันแบบนี้จะมีแต่คนเจ็บคนตายเพราะเพิ่งฉลองไปต้องกลับมาทำงานดังนั้นมันเลยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ฟังอีกทีจากท่านอดีตมทสอง
เพราะความผิดพลาดของรัฐบาล วันที่หนึ่งเนี่ยเป็นวันที่คนไทยจะต้องทำบุญกระดุมทำบุญพ่อแม่ทำบุญอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะอยู่บ้านกัน วันที่สองเขาถึงจะกลับ เข้าใจไหมแต่ครั้นี้ปีที่แล้วก็เหมือนกันปีนี้ก็เหมือนกันปิดวันที่หนึ่งเปิดวันที่สองคราวนี้อย่างอ้อยเนี่ยเขาก็ปิดมาใช่ไหมปิดมาแล้วคราวนี้ก็ถึงเราให้เขาเปิดก็ตอนที่ราชการเปิด อ้อยก็เปิดอ้อยเขาก็อยากจะวิ่งอยู่แล้วเขาหยุดปีใหม่ให้เขาก็วิ่งเต็มที่ไอ้รถชาวบ้านที่ยังไม่ได้กลับบ้านก็ส่วนหนึ่ง นี่นี่คือความผิดพลาดของรัฐบาลเลยที่เกิดขึ้นไม่ไม่ได้ความผิดพลาดเลยคือหยุดวันไม่ถูกต้อง จริงๆวันที่ต้องหยุดต้องหยุดมาหยุดสามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองเนี่ยต้องหยุดอย่างนี้สี่วัน
โอ้รู้หมดเลย
อ้าว สอนมวย
ไม่แล้วทำไมตอนที่เขาเลือกวันหยุดกันน่ะทำไมไม่แย้ง
เออ ก็ท่านไม่ได้เป็นครม.
ไม่ได้เป็นรัฐบาลนะ
อ๋อเหรอ
เออ
ลูกสาวท่านอยู่เป็นมท
เอา
เอาแล้วทำไมไม่ให้ลูกสาวพูดด้วยอ่ะ
สาม
เออ
งานนี้คนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าก็ดีท่านพูดเพราะความห่วงใย
อันนี้ด
ไม่ แต่พูดตอนมันเกิดเหตุการณ์ไปแล้ว
ี
แต่
ไง
คือถ้าเกิด
อยากจะอธิบายไว้
พี่ต้นถ้าเกิดว่าเอาอย่างท่านชาดาบอกนะฟันหลอสองวันน่ะให้หยุดไปเลยอันนี้พี่ติ๊กเห็นด้วย
หยุดยาวไปเลย ก็ดีแล้ว
อยากให้ท่านไปนำเสนอคุณอุ้งอิงคุณอุ้งอิง
เออ
อ๋อ
ยังหยุดงานเลย
อุ๊งอิงไม่เป็นไร
เอาเหรอ
ท่านสุริยะก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้อง
ค่ะ
มหาดไทย พรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
อ้าว
แล้วท่านเพิ่มพูนชิดชอบเป็นผอ.ที่ดูแลสิบวันอันตราย
อุ้ย
พรรคใคร
พักใคร
ก็พรรคเดียวกันหมดเลย
ก็ใจคอไม่ค่อยดี
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกกันเล่า
ไม่คุยกันในพรรคเหรอ
แต่เข้าใจว่าไอ้ตอนที่สอนไปเนี่ย
อืม
สอนลืมตัว
อ๋อลืมลืมไปนิดนึง
ลืมไป ว่าอ๋อเออเฮ้ยมหาดไทยก็ดูแลทาง
เออ
เออ
สอทางดูแลสิบวันอันตรายก็ท่านเพิ่มพูนชิดชอบแม้จะเป็นรัฐมนตรีศึกษาก็ตามที
กันเอง อย่างนี้ เสี่ยหนูยืนมองไหม
ไม่ได้คุยกันแหละ
ตาปิบ
อ๋อเหรอ
เรื่องนี้
ๆเออ
คงทำด้วยความห่วงใยแต่จะบอกไว้ว่าต่อให้เราสมมติอยู่ที่หนึ่งทำงานวันที่สองหรือหยุดสองทำงานวันที่สามมันก็ฉลองยันวันที่สอง
ทุกวันแหละ
มันเป็นแบบนี้อุบัติเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นได้ถ้าจะไม่ประมาทนะฮะ
อืม ค่ะรวมไปถึงรถอ้อยเขาก็วิ่งของเขาตามปกติด้วย
ปกติมาก
นะเพราะฉะนั้นครั้งนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นต้องดูปัจจัยความเสี่ยงของตัวเราเองค่ะคุณผู้ชมพอเห็นตรงนี้ที่พี่ต้นเขียนอ่ะสิบวันอันตรายตายใกล้สามร้อย
อืม โอ้โฮ
จริงฮะ
แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาพยายามที่จะรักษากันอย่างถึงที่สุดเลยนะคุณผู้ชมตอนนี้มีอยู่ประมาณ แปดจังหวัดที่ยังไม่มีคนตาย
อืม
อันนี้มีแต่เสียดายเขาไม่ได้ยอมบอกว่าจังหวัดอะไรบ้าง
ครับ
หนึ่งในนั้นก่อนหน้านะมีชลบุรีค่ะคุณผู้ชมจังหวัดที่มีคนสัญจรเยอะมากที่สุดก็จริงนะแต่เพราะคนต้องไปเที่ยวทะลงทะเลอะไรกันเนาะไปนั่งกินข้าวริมทะเลแต่เขารักษาเป็นอย่างดีเลยค่ะพยายามไม่ให้มีสถิติผู้เสียชีวิตเพราะว่าการมีคนตายเนี่ยหมายถึงว่ามันต้องอาจจะต้องชนอย่างรุนแรงจนถึงขั้นสูญเสียชีวิตไปแต่ว่าครั้งนี้รักษามาได้เท่าไหร่เกือบถึงช่วงปลายทางและมาไข่แตกจนได้เพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรถเก๋งชนกับมอเตอร์ไซค์ของคุณยายตายคาที่เลยค่ะ นี่คือทุกคนพยายามช่วยกันนะคุณผู้ชม
อืม
สุดความสามารถเลยคุณยายวัยหกสิบเจ็ดปีค่ะนอนอยู่กลางถนนบนถนนสุขุมวิทขาเข้าสัตหีบตรงข้ามกับสนามกีฬาราชนาวีกิโลเมตรที่ห้าตำบลพลูตาหลวงสัตหีบของชลบุรีตอนแรกพี่กิ้งเนี่ยคิดเลยว่ายังไงชลบุรีก็น่าจะมีอุบัติเหตุแบบแรงๆถึงขั้นมีผู้เสียชีวิต
เมืองใหญ่
เออ
โอ้ยนี่รายแรกเลยนะคะโอ้ยมาจนถึงแบบปลายทางแล้วอะขากลับคนเดินทางกลับบ้านแล้วอะคุณผู้ชมผู้เสียชีวิตรายนี้เนี่ยในสภาพที่นอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนค่ะกับรถมอเตอร์ไซค์ของเธอคือสามกไก่ถอสันฐานเจ็ดศูนย์แปดสามร่องรอยการเฉี่ยวชนเห็นได้อย่างชัดเจนเลยส่วนรถเก๋งอีกหนึ่งคันค่ะเป็นรถเก๋งป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครโดยฝั่งคนขับมีร่องรอยของการชนอย่างเห็นได้ชัดแล้วสาวคันที่ชนนี่โหชัดเจนจริงนะโอ้โดนเข้าไปเต็มๆเลยอ่ะคุณผู้ชมทางฝั่งซ้ายน่ะสาวคนที่ขับอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะเธอช็อกไปเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังทั้งน้ำตาแล้วผู้สื่อข่าวเอง
อ๋อ
いつも千之助が
ตอนที่คุยกับเธอรู้สึกว่า
อืม
桃子にやってるじゃない。
น่าจะคุยไม่ไหวแล้วอ่ะถามถามแค่นี้พอเลยค่ะ
もうこごめんね。
เบื้องต้นขับรถมายังไงครับ
みんなで踊ろう。
ครับ แล้วคุณป้ามาทางไหนครับ ครับผม
อันเนี้ยคือฟังไม่รู้เรื่องแต่ผู้สื่อข่าวครับผม
อา เหมือนเข้าใจ
ตอบ
น้องแบบ
โอ้ เสียใจอยู่ไง
คือเข้าใจว่าน้องกำลังช็อกมากเลยนะคะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวก็เลยครับผมไม่ถามแล้วเดี๋ยวให้ตั้งสติก่อนเพราะว่าไงเดี๋ยวคุณตำรวจต้องถามอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะเธอบอกว่าเธอขับมาทางตรงพอมาถึงแยกไฟแดงน่ะฝั่งเธอเป็นไฟเขียวแล้วคุณยายเนี่ยข้ามแยกออกมาในลักษณะย้อนสอนข้ามแยกไฟแดงมาตัดหน้าเธอถ้าเป็นแยกใหญ่ก็น่าจะมีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบกันอีกครั้งค่ะ
อืม ครับ ครับ